สวัสดีครับ เช้าเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ผมกำลังนั่งดูคลิป ตำรวจทางหลวงอยุธยา จับ กุม คนพม่า ขับรถมิตซูบิชิปาเจโร่ สปอร์ต ขนต่างด้าวพม่าขับรถ ปาเจโร่ขนต่างด้าวชาวพม่าหลบหนีเข้าเมือง นะครับตำรวจทางหลวงอยุธยาจับได้ สร้างแต่ปัญหา ถ้าพูดหยาบๆก็มีแต่ความระยำนะครับ พวกต่างด้าวพวกนี้ ตำรวจค้นรถเจอใบกระท่อมด้วยนะ มันกินใบกระท่อม เคี้ยวใบกระท่อม ถ้ามันเมา ถ้ามันมึนเมาขึ้นมาแล้วมันขับรถชน พวกมันตายหาไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้ามันชนคนไทย บาดเจ็บ เสียชีวิต แล้วเราจะทำยังไง ไอ้พวกนี้ถามว่ามันมีเงินทองรับผิดชอบไหม รถมันมีประกันไหม มันมีแบบใบขับขี่ไหม ไม่มีหรอก นะ ขนเข้ามาก็ แบบนี้แหละนะครับ ก็ฝากพี่น้องคนไทยนะครับ ที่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 อยู่ในชุมชนของท่าน ถ้าพม่า มีรถปิกอัพสองตอน ตอนเดียวสองตอน แล้วก็มีรถแบบ เอส ยู วี แบบนี้ ช่วยส่อง ช่วยสอดส่องเป็นหูเป็นตาด้วย เดี๋ยวนี้เนี่ยพม่ามันก้าวข้ามคนไทยไปแล้ว มันขนเองนะครับ จ่าย อ่า พวกมันจ่ายเงิน มันก็รับเงินเอง รับเอง จ่ายเอง พวกมันจ่ายเอง ขนเอง รับเงินเองแล้วนะครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ถ้าผิดปกติก็ แกล้ง ไอ้ไม่ใช่แกล้งหรอก แจ้งเจ้าที่หน่อยหนึ่งนะครับ ช่วยกันนะครับ เหตุเกิดเมื่อวานนี้เอง วันที่ ยี่สิบ ตำรวจทางหลวงอยุธยาขอก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ลองไปดูเนื้อหาข่าว ขออนุญาตช่องแปดด้วยนะครับ ผมเอาข่าวมาจากช่องแปดนะครับ สวัสดีครับ
จอดซ้ายจอดซ้าย ถ้าไม่จอดให้ใช้มาตรการเด็ดขาดนะ
เริ่มการบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน
พาไปดู พาไปดูสิ นำพามากี่คนครับ ชี้ดิมือชี้ ชี้ เราเป็นผู้ต้องหาเราต้องจับ ต้องเข้าใจแล้วเราเป็นผู้เดี๋ยวก็ฆ่าแม่ลูก เราคุยกัน เข้าใจไหม
กินอะไรกิน อาปากดิ เออยังติดปากเลย
กระท่อมกระท่อม
นี่รถใครอ่ะ รถใครครับ
รถเราเองป่ะ
รถใคร
รถเนี่ย รถเราไหม
ข้าเลย
เออ คือကျွန်တော်တခြားတယောက်ပါကျွန်တော်ကောင်းမှုကျွန်တော်အငားမောင်းတယ်
รถคนไทย รถคนไทย
เป็นรถคนไทย
เจ้าของชื่ออะไร
น้ำแม่ที่ลาเลย มันมีอะไรเมื่อกี้ถุงเขียวๆอะไรกระท่อมเหรอ อ๋อมีใบกระท่อมด้วย
เดิน เข้ามากี่บาท
ไม่รู้ครับอันนั้นเมียผมจ่ายครับ
เราเสียค่ารถยังไง
เมียเมียผมจ่าย
ฮะ เมียจ่ายแต่ไม่รู้เมียคนจ่าย
คนอื่นอ่ะคนอื่นอ่ะ
คนอื่นเหรอลองถามนี่เสียมีใครเสียมาแล้วบ้าง
ဘယ်လောက်ပေးရလဲဘယ်လောက်ပေးရဘာဘယ်လောက်ပေးရပေးရတယ်ပေးကြလားဘယ်လောက်ပေးရတယောက်ဘယ်လောက်ပေးရ
บาท ฮะ
สองคน
หนึ่งหมื่น
หนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท เข้ามาทางไหนนะ
ทำไม่ส่ง
แม่สอดทุกคนเลยป่ะ
ทุกคนไหมทุกคนไหม
ทุกคนไหมลองสอบถามทุกคนไหมครับ
พอแล้วไม่เข้าไปละ อะไร
เข้ามาทางแม่สอดหมดทุกคน คนละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
ผู้กองเขาจะถามว่ากินข้าวยัง
ยังไม่ได้กินเลย
ทุกคนนะกินข้าวกันยัง
ยังไม่มีใครกิน
ยังไม่ได้กิน
ไม่ได้กินมากี่วันแล้วเนี่ย
เมื่อวานกับวันนี้ครับวันนี้มาจากที่มันเจ้า
ผมไม่ได้กินมาสองวันแล้ว
ไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้ว
กำลังไปซื้อข้าวอยู่รอแป๊บนึงนะ
รอก่อนนะกำลังไปซื้อข้าวตอนนี้
ข้าว
ดื่มน้ำไปก่อน
ขอบคุณครับ
แล้วเรานึกไงเข้ามาไทย ถึงอยากเข้า
ลำบากเลยพี่ไม่มีอะไรทหารมาไปจับแล้วที่บ้านก็ไม่มีเขาเผาทิ้งยิงตายหาหมดแล้วไม่มีใครเหลือแล้ว
อ๋อก็คือลำบากนะกะมาอยู่ที่นี่หารายได้นะ
ได้เท่าไหร่ก็อยู่ที่เนี่ย
เขาเขาบอกแม่บ้านเขาทำงานอยู่ที่บางรัก
อ๋อทำงานอยู่นี่ แล้วเราพูดไทยได้นี่เคยมาอยู่ไทยเหรอ
เคยมาทำก่อสร้างอยู่
เคยทำก่อสร้าง แต่ครั้งนี้ครั้งที่แล้วเข้ามาถูกไหม
ถูกมีพาสปอร์ตมี
แล้วครั้งนี้ทำไมนึกไงเข้ามา
ไปนานแล้วพี่ขาดแม่มันเสีย แม่ผมเสียแล้วไปนานห้าหกปีโตไม่ได้
ทางการพม่าก็ไม่ทำให้
ไม่ทำให้แต่เขายังไม่ทำ
น้ำปลาเอาด้วยนะ ช้อนช้อนช้อนของต่อเออ นี่นะน้ำปลาแบ่งเอานะ รวมไปกินข้าวหรอ กินข้าวกินข้าว กินเสร็จแล้วเอาใส่ถุง อร่อยไหม เติมน้ำปลาไหม ไม่เติมนะ เอาใส่ถุงนะ เติมน้ำปลาไหม ไม่เติมนะ
แล้วอร่อยไหมกับข้าว
อร่อยไหมกับข้าวเมืองไทยอร่อยไหม
น่ากินนะ เรายังหิวอยู่เลย
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว